สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับอยู่กับผมวันนี้ครับช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่ ทางเข้าหมู่บ้านครับผม วันนี้ติดงานครับเป็น งานที่ห้าแล้วครับผมวันนี้ครับถือว่ามานอยู่พี่น้องครับ ฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยนะครับช่อง เครื่องเสียงกลางแจ้งครับพี่น้องชาวชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด เข้ามากดคอมเมนต์นะครับทีมงานเครื่องเสียงกลางแจ้งท่านครับ ฝากด้วยนะครับฝากติดตามช่องนะครับวันนี้ผมพามาดูทีมงานพีรพัฒน์ซาวครับออกงานอีกแล้ว นะครับเป็นงานที่ห้าครับพี่น้องครับวันนี้มาจอด จอดเล่นก่อนแล้วครับแล้วแล้วก็จะแห่ตอนตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้นะครับก็ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้างานนะครับทางเข้าสงกรานต์ครับพี่น้องปีนี้ นะฮะเป็นสงกรานต์ที่บรรยากาศที่ร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับผมพาไปเบิ้งครับผม ไปครับ นี่บรรยากาศอันนี้เขาจอดอยู่ทางปั๊มนะครับนี่ นี่ปั๊มมันครับ วันนี้เราเล่นจอดเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมีแห่รอบบ่ายนะครับกำลังตั้งต้นกันอยู่นะครับ ทีมงานปั๊มเทคทิวนะครับวันนี้ ครับ บรรยากาศกับบุกขึ้นไปเลยครับเพราะว่านี่นั่นนู่นในบ้านมีลำวงครับผม นะฮะนี่ครับ มีสาวๆเล่นน้ำพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวผมพาฟังเสียงดูครับผม เราไม่ได้อัดนะครับนี่เปิดเบาๆก่อนนะฮะ เปิดเบาๆนะครับคลอไปเรื่อยๆนะครับผม
สวยแบบของแท้ ไปสิว่ามัน
วันนี้เขาขึ้นครับผม
เขาขึ้นชื่อ
ชุดเก่าครับชุดเก่านะครับ
ไอ้บุรีมากันแล้วแต่นอสนอแค่ ตัวแม่สยา
ดูบรรยากาศหน้างานครับ
พิเศษตัวแม่ด้านหน้าเวทีทุกท่านก็แล้วกัน
ทางผู้กำลังตั้งต้นครับพี่น้องแถวนี้กำลังเล่นสงกรานต์ครับผม
สาวโสดรอบนี้ขยับเข้ามา
นี่ครับ สงกรานต์ปีนี้ครับ อาจจะบ่ม่วนไปเพราะว่ามันแตกแยกกันหลายพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามที่มาชมนะครับคลิป ทีมงานเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับผม
ขยับเข้ามาจ้ะ
เดี๋ยวผมให้เบิ้งด้านหลังครับพี่น้องครับ ผมพลัง
โอ้โหทีมงานเจ้าภาพวันนี้
เหมือนเดิมนะครับเราใช้ไฟพายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับคือรถ ชุดเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับ
สวยกว่านี้จะมี ใคร
ชมด้านหลังครับผม เราเฮาไม่ได้เล่นแห้งนะครับผม เล่นเบาๆนะครับนี่พอดีครับพอดี ตอนนี้เราจะใช้เครื่องปั่นตัวนี้ครับห้าเอ่อเจ็ดกิโลนะครับ ปั่นระยะทางก็ประมาณเกือบหนึ่งกิโลครับที่จะแห่ไปนะครับ ชุดเก่าชุดเดิมพี่น้องครับ มาเบิ้งไฟครับ ไฟก็น่าจะได้อยู่เนาะ สองร้อยครับ สองร้อยแต่ว่าบ่สองร้อยเต็มนะครับบ่สองร้อยเต็ม เพราะมันเป็นมันใช้กับปั๊มด้วยนะครับ ปั๊มน้ำมันด้วยเนาะ ชุดเดิมนะครับพี่น้องครับ เอฟ เอ ครับ ไปครบจบทุกงานครับทีมงานพีรพัฒน์ซาว ไปครบจบทุกงานครับผม เดี๋ยวปั่น ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวปั่น สบายสบายครับ แปดใบนะครับได้แปดใบสบายเลยนะครับเพิ่นว่าอาจจะได้ฮอตสิบสองเลยครับสิบสองใบอาจจะได้ครับปั้นได้เครื่องปั้นตัวนี้นะครับเป็นเครื่องปั่นดีเซลนะครับห้าเจ็ดกิโลนะครับ ตัวนี้ ถือว่าแรงดีอยู่นะครับ ครับบรรยากาศหน้างานครับ ทางพุ่นตุ้นกันแล้วครับผมพุ่น ทีมงานตุ้นกันแล้วครับครับ โคน เดี๋ยวก็เห่แล้วนะครับ ครับฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปดีๆครับเดี๋ยวมีคลิปมาให้ ชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากคลิปหน้ามาชมกันใหม่ครับมาพบกันใหม่ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ